สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมไม้สวยหลังฝนตกนะคะเพื่อนๆ น้องจะสดชื่นสวยงามมาก มีน้ำกลิ้งบนใบบอนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ น้องสดชื่นมาก ที่อยู่ข้างหน้านี้คือเงากวนอูนะคะ ถัดมานี้ก็คือฮองเฮานะคะเพื่อนๆน้องเล่นน้ำฝน แล้วก็มี เม็ดฝนจับบนใบนะคะ สวยงามมากทุกคน อีพิ มาเบิ้ลด่างกำลังสวยนะคะเพื่อนๆใครอยากได้น้องไปเลี้ยงน้องเป็นไม้เลื้อยนะคะ สวยมากก้ามกุ้งด่าง เมื่อก่อนก้ามกุ้งด่างนี่ใบละหมื่นนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็พอจับต้องได้นะคะเราก็เลี้ยงไว้แบบนี้นะคะเป็นแม่พันธุ์ขยายพันธุ์ทำจำนวนไปด้วยนะคะ บอนใบไผ่ทุกคน สวยมาก ผีเสื้อสมุทร มาดูกอนี้เป็นบอนโบราณสวยมากทุกคน ไก่อมรินนะคะ อันนี้อะไรใบใหญ่มากแผง นะเพื่อนๆใบใหญ่มากพี่พรก็เลยเก็บนะคะเอาไว้ชมถูกน้ำฝน <laughs> ถูกฝนก็เลย คอตกหน่อยนึงนะคะ ดูพระนครเพื่อนๆเนี่ยถูกฝน ใบใหญ่มากกว่าแก้วพิสดารนะคะ นางสวาหะค่ะเพื่อนๆใครเคยเห็นไหมน้องสวยมาก ใบใหญ่นะคะ กัดสีแล้วก็จะแบบนี้ใบใหญ่ แต่ใบก็จะพลิ้วนะเพื่อนๆใบ บางๆพลิ้วๆก้านใบแข็งแรงอยู่ค่ะ เขาชื่อว่านาง สวาหะนะคะเพื่อนๆนางสวาหะ ก็เป็นไม้นอกตู้เลยพี่พรเลี้ยงนอกตู้นะคะ ชอบบอนสีแดงนะคะทุกคน ปีกินนารี สวยมากนะคะ ปีกินนารี มุมนี้ กุมภกันนะคะเพื่อนๆสีแดงๆนี่มีจุด นะคะนี่คือกุมภกัน นี่ปลาบูทองนะคะ ปลาบูทองสีก็จะคล้ายๆกับนางสุชาดาแต่ไม่ใช่นะทุกคน สหัสเดชะ หงสุวรรณค่ะเพื่อนๆนี่หงสุวรรณนะ หงเฮาเล่นน้ำฝน สวยมาก เพื่อนๆเคยเห็นสบายนางไหม พี่พรยังไม่ได้ทำจำนวนแบ่งปันสักที เนี่ยเขายุบใบไปแล้วเขาขึ้นมาใหม่ นะคะ รอให้น้องแข็งแรงก่อนพี่พรจะแบ่งปันนะคะจะทำจำนวนน้องชื่อว่าสบายนาง สวยมากได้มาจากน้องมดกฎชพรนะคะ นี่กริดมิสุลีค่ะกริดมิสุลีสวยมาก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ด่างเมื่อถูกฝนนะเพื่อนๆน้องๆก็จะสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆเลี้ยงบอนสีก็เลี้ยงแบบนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงบอนเก่าบอนโบราณนี้จะไม่ผิดหวังเลยนะคะ จะไม่ผิดหวังในความสวยของเขาเขาก็จะปรับตัวนะคะ ปรับตัวเข้าสู่ ดินฟ้าอากาศบรรยากาศนอกตู้ เขาก็สวยแข็งแรงดีนะคะ มุมนี้ก็สวยมาก โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ